วันนี้ก็พามาเปิดตัวกับการเดินทางกันอีกเช่นเคยครับ ก็สวัสดีสวีดัสทุกท่านครับผม ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิตรภาพทั่วไทยกันอีกตามเช่นเคยแหละครับ วันนี้เราพาเดินทางไปไหน ไปรับชมอะไรกันก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับ อันนี้ก็อยู่กับการเดินทาง ไปครับ เดี๋ยวผม
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้าย
ช่วงนี้ก็เดินทางโดยสิริอีกตามเช่นเคยนะครับ บรรยากาศสองฝั่งทางกับการเดินทางนะครับผม
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายตรงไหนวะ อย่าบอกนะนี่นะ
เตลิดแล้ว
เตลิดวัด
เลี้ยวซ้ายเข้า
เราก็ถึงจุดหมายพี่น้อง เข้าวัดนะ วัดตะเคียนทองนะช่วงนี้
อีก 300 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
บอกว่ามาวัดนี้แล้วก็พาเข้ามาทำบุญกันครับ ไปฮะ ช่วงนี้เข้าวัดทำบุญกันสักนิด แล้วจิตจะแจ่มใสครับผม โอ้โห ที่จอดรถกว้างขวางมาก แต่ตอนนี้เราหาที่จอดรถกันก่อนนะ บรรยากาศที่วัดตะเคียนทอง หาที่จอดรถกัน มีที่จอดตรงไหนวะ ไปครับพี่น้อง วันนี้เราก็พามาทำบุญตามเช่นเคย แล้ววันนี้อยู่ที่วัดตะเคียนทองของจังหวัดระยองนะ อยู่อำเภอแกลงนะ วันนี้
แล้วเมื่อกี้บอกหลวงปู่อะไร
ไม่รู้
เมื่อกี้หลวงปู่อะไร
หลวงปู่กวน
กวน กวน
มากราบศิลาลักษณ์
ห้องน้ำก็
ของหลวงปู่กวนนะ
อะไร หลวงปู่อะไร
หลวงปู่ทอง
หลวงปู่อะไร
เออ หลวงปู่ทอง แต่ชื่อจริงๆ เขาหลวงปู่กวน หลวงปู่กวน
กวน
นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศในวัดนะ ช่วงนี้ก็ประมาณนี้ ร่มรื่นสงบ ก็เราจะพามากราบ ศิลา รีระของหลวงปู่กวนกันครับผม พามาชมบรรยากาศด้านล่างก่อนขึ้นไป กราบ หลวงพ่อครับ บรรยากาศด้านล่าง กับการเดินทางมาทำบุญครับผมวันนี้ก็ บรรยากาศเงียบสงบ ร่มรื่น ถ่ายบรรยากาศด้านล่างให้ได้รับชมกันก่อน บรรยากาศเงียบสงบมาก ก็ลองเดินทางมา กราบไหว้กันได้ครับ บรรยากาศ ด้านล่างไปเราไปขึ้นไปรับชมกันด้านบนกัน ก่อนเข้าไปก็บูชาดอกไม้กันก่อนครับ เพื่อไปกราบ ศิลาครับ นี่ครับบรรยากาศด้านใน บรรยากาศ เอามา กราบหลวงปู่ครับผม บรรยากาศด้านใน ครับ
เยอะนะ การเทศ
ใช่
ก็เยอะ ที่นี่ก็เยอะ
อันนี้
ก่อนไปเมื่อปีพ.ศ.
นี่
68
กราบพระตรงนี้
นี่ก่อน
นี่ก่อน
นี่ดูแต่เรามาดูนั่นก็ดูนี่เหมือนกันเลยผมก็หยิบกันไปลูกระวังไกลๆเราก็ตามนี่ แล้วก็เราก็ไปปิดทองตามนู่นแล้วก็โหลดหลวงก็กวนไปนี่ถ้าน้องๆตาดีก็มอง
ครับ
ปิดทองปิดทอง
ปิดทองเดี๋ยวปิดทีหลังลูกไหว้นี่ก่อน ตามนี้ถ้าเราจะมองไม่เห็นเราก็วางตามนี้
นั่นเอานี่ก็ได้
เดี๋ยวเอาไว้คืนแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวไปไหว้กราบองค์นู้นแล้วก็ปิดทอง
ครับก็มี
ก็เดินทางนี้ ยังไงนะไปกราบก่อนสามครั้งแล้วก็เดินรอบลงไปทางหัวนี่รอบสามรอบหลวงปู่ขวน
เราเดิน
อยู่ในโลกเดินไปทางนี้ เวียนไปทางนี้กราบตรงนี้สามข้างแล้วก็เดินไปทางนี้
เวียน
เดินไปทางหัวแล้วก็หลอดมาสามข้างเวียนสามข้างแล้วก็ออก
อ๋อครับ ไปครับ เดี๋ยวเรา กราบไหว้พระก่อนนะครับ นี่ครับเราก็จะมาทำการเดินลอด สรีระของหลวงพ่อกวนกันครับผมเขาบอกว่ามาวัดนี้แล้วจะโชค ไม่โชคไม่ดีก็อาจจะมีโชคดี จากร้ายก็กลับเป็นกลายเป็นดีนะครับ ก็ ลองมาดูกันครับว่า เราก็มาตามความเชื่อและความสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ วันนี้ก็เดินทางมา เนี่ย ลองมาดู เดิน ลอด ศิลาละ ของหลวงปู่กวนกันครับผม อาจจะพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยกับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ บอกว่าเดินลอดสามรอบ แล้วก็ อธิษฐานขอสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จครับผม บอกว่าไม่ต้องบนนะ ถ้าประสบความสำเร็จก็ให้มานั่งสมาธิ 5 นาที ถวายแก่หลวงปู่นะครับ ก็ได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วครับพี่น้อง กับการมาศิลา กราบศิลาละของหลวงปู่กวนกันครับ เนี่ยภายในวัดก็วันธรรมดาก็มี ผู้แสวงบุญ มากัน อยู่อีกเดินทางมากันเรื่อยๆครับผม เราก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้ว นะก็เดี๋ยวฝากติดตาม คลิปหน้ากันครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ขอฝากกด ไลค์กดติดตามกันไว้นะครับว่า มิตรภาพทั่วไทยจะพาไปเที่ยวกันที่ไหนอีก หรือพาไปเที่ยวไปชม สถานที่ใดนะฮะ นี่ฮะบริเวณด้านล่าง ก็จะมี ใครมาแล้วก็อาจจะมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันได้ครับผมกับแผงลอตเตอรี่ ด้านล่างได้นะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัด ตะเคียนทองวัดหลวงปู่กวนนะ ที่จังหวัดระยองนะ อำเภอแกลงนะ กับบรรยากาศด้านล่าง ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ก็สวัสดีทุกท่าน